สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ มหาชัยนะครับผม มาสำรวจพื้นที่ตลาด ย่านนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปดูกันเลยครับผม ตลาดนี้เป็นตลาด สินค้าของเพื่อนบ้านนะครับผม เราเดินดูรอบนอก ดูการค้าขายคึกคักขนาดไหนนะครับ ผู้ที่มาช็อปนี่ก็คือ เป็น แรงงาน ของ เพื่อนบ้านเรานะครับ ส่วนมากเลยนะครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เลยแหละ คิดว่านะครับ ส่วนที่เป็นคนไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับ ร้านนี้ร้านทุกอย่างสิบบาท
ได้นะครับได้เลยจ้า
สินค้าต่างๆนี่คือ ดูแปลกตาไปเลยครับผม ดูนะครับ ธุรกิจที่นี่คือ พลุกพล่านมากเลยนะครับคน ซื้อของนะครับ ผมมาถ่ายคลิปนี้ผมก็กลัวๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันเคยมีเคสที่ ชาว ต่างชาตินะครับทำร้ายคนไทยนะครับ คือตอนนี้เหมือนผมอยู่ที่ตลาด ของประเทศเพื่อนบ้านเลยครับผม เข้าไปเจาะลึกตรงไหนก็ เสียวๆเหมือนกันนะครับ เยอะจริงๆเลยครับผม เยอะจนรู้สึก รู้สึกกลัวเลยนะครับ แต่คงไม่เป็นไรมั้งครับเพราะว่า เราไม่ได้มาทำคลิป ที่ให้ เกิดความขัดแย้งหรือว่าสร้างความขัดแย้งในสังคมนะครับ เรามาทำคลิปเพื่อเผยแพร่ให้ คนที่มอง ต่างมุม กันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเดิน ออกไปดีกว่านะครับ เห็น มีคนมองหน้าผมแล้ว แต่คงไม่ใช่มองอะไรครับเขาคงเห็นว่าเอ้ยไอ้นี่มันทำอะไร มันถ่ายอะไร ประมาณนี้ครับ หรืออาจจะเป็นสิ่ง แปลกใหม่หรือเปล่าหรือว่าไม่มีใครมาถ่าย ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสังเกตการณ์ตรงสะพานลอยนะครับ ในสังคมแต่ละสังคมก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับปะปนกันไป ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับผม ดูครับคนเยอะจริงๆเลยครับดูครับเหมือนมดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แม้แต่ป้ายโฆษณานะครับ ตอนนี้ถ้าไม่ใส่ตัว อักษรเป็นภาษา เพื่อนบ้านนี่ถือว่าเชยเลยนะครับที่นี่ นี่ดูเขาใส่ชุดประจำชาติมาเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด มหาชัยไนท์ ต้นสนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปเลยครับผม เราเข้าไปข้างในกันครับ ข้างในนี้ก็แบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับ โซนนี้น่าจะเป็นโซน อาหารนะครับผม ซื้ออาหารมาได้ก็มานั่งกินนั่งทานบริเวณนี้นะครับ ดูนะครับ แล้วเราเข้าไปในซอยนี้ครับผม ตลาดมหาชัยไนท์ต้นสนนะครับ อยู่ตรงสามแยกนะครับสามแยก ทางไปกระทุ่มแบนนะครับแล้วก็ทางไปกรุงเทพแล้วก็ทางไป แม่กลองนะครับ อยู่ตรงข้ามใกล้ๆกับ โรงพยาบาลมหาชัยนะครับ เขาบอกว่าโซนนี้ จะไม่ใช่โซนของ ชาวเมียนมานะครับโซนนี้จะเป็นโซนของคนไทย แล้วก็คนสปป.ลาวนะครับ โซนนี้ เพราะว่าคนไทยกับคนสปป.ลาวนี่หน้าตาจะคล้ายๆคลึงกันเลยนะครับผม อันนี้ผมได้ข้อมูลมาจาก พี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับผม โซนนี้ถ้าเป็น ชาวเมียนมาก็จะ น้อยหน่อยนะครับไม่เยอะเหมือนกับ ที่ผมไปเมื่อกี้เนี่ย ตรงนั้นเยอะจนผมรู้สึกกลัวครับผม ด้านในก็มี ขายสินค้านะครับผม แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับโอ้โหนี่ก็มี นี่ก็เป็นฟู้ดคอร์ทของที่นี่นะครับ ตรงนี้เขาจะมี นักร้องนะครับมาร้องเพลง ทุกวันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณ ที่นักร้องร้องเพลงนะครับ คนที่มาดื่มมาเที่ยวก็ ซื้อของแล้วก็ไปนั่งทานได้นะครับบริเวณนั้น
ในหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ อยากหนี หลบไปไกล
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้ครับผม ผมดูนี่คือบรรยากาศได้เลยนะครับผม มหาชัยไนท์ต้นสนนะ ตกแต่งได้สวยมากนะครับ ส่วนไม้ที่รองนี่น่าจะเป็นหมอนรถไฟนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มี เวทีอีกเวทีหนึ่งนะครับ นี้ก็จะมีนักร้องมา ร้องเหมือนกัน ถ้าใครมานะครับ ก็สามารถขับรถยนต์มาได้นะครับ เขามีที่จอดรถนะครับ ค่าจอดรถ ยี่สิบบาทนะครับผม โอเคนะครับ เราอยู่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้าม ไนท์บาซ่านะครับ โอเคนะครับ ขอปิดคลิปเดินเดี่ยวทัวร์ที่ มหาชัย หรือสมุทรสาครเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม อยากให้ผมไปที่ไหน คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าเมื่อผมมีความสามารถผมจะไป ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ